เทคนิคเล็กๆนะครับในบ้านของเราที่คุณแม่หรือคุณพ่อนะครับคุณผู้ปกครองทำได้แน่นอนนะครับ ครับสวัสดีครับผมณกรนะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับว่าครูผักนะครับวันนี้ครูผักจะมาแนะนำพัฒนาการต่างๆของเด็กๆครับวันนี้นะครับขอจะหยิบยกนะครับขึ้นมานั่นก็คือการพัฒนาการของกล้ามเนื้อมือนะครับกล้ามเนื้อมือของคนเรานะครับจะมีประกอบด้วยนะครับฝ่ามือนะครับแล้วก็มีนิ้วนะครับโดยองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้นะครับจะไปทำกิจกรรมต่างๆของเราได้ในกิจวัตรประจำวันนะครับโดยอย่างแรกเลยที่เราจะคำนึงถึงนะครับนั่นก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือต่อไปก็จะเป็นความแม่นยำในการใช้กล้ามเนื้อมือนะครับโดยนะครับมือของเรานะครับเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ปกครองจะได้ลองสังเกตมานะครับเด็กๆจะใช้การกำก่อนเนาะเขาจะยังไม่ค่อยแยกนิ้วนะครับพอโตขึ้นมาเขาจะเริ่มแยกนิ้วได้นะครับโดยการสลับนิ้วอย่างคุณครูที่ทำเลยนะครับแล้วจากนั้นเขาจะพัฒนาต่อไปนะครับโดยการหยิบ จับสิ่งของต่างๆนะครับอาจจะใช้เป็นกำมือก่อนแล้วก็จะใช้นิ้วที่น้อยลงนะครับตามสภาพสิ่งของนะครับยิ่งเล็กก็ยิ่งใช้ความสามารถสูงนะครับโดยครั้งสุดท้ายโดยพัฒนาการจะนำไปสู่การเขียนครับการเขียนการวาดรูปนะครับแน่นอนว่าเด็กๆอาจจะกำดินสอก่อนนะครับต่อไปเขาจะเริ่มใช้นิ้วต่างๆเพื่องานที่ละเอียดมากขึ้นการกำนะครับเขาจะใช้ข้อต่อที่ข้อมือนะครับการที่เขาเขียนด้วยข้อต่อที่ข้อมือเนี่ยจะทำให้เขาเขียนงานละเอียดไม่ค่อยได้และเขาจะใช้กำลังที่เยอะขึ้นเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้เพียงแค่นิ้ว3นิ้วอย่างถูกต้องเขาจะแค่ขยับที่ปลายนิ้วแล้วเขาก็จะได้เขียนได้ถูกไหมครับฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำอะไรหรือการทำที่งานละเอียดขนาดนั้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องมาดูกันก่อนนะก็คือความแข็งแรงของ fine motor ของเราหรือกล้ามเนื้อมือนะครับกล้ามเนื้อมือเรียกว่า fine motor เนาะส่วน gross motor กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับวันนี้คุณครูผักนะครับจะมาสอนเทคนิคเล็กๆนะครับในบ้านของเราที่คุณแม่หรือคุณพ่อนะครับคุณผู้ปกครองทำได้แน่นอนนะครับโดยวันนี้นะครับ สิ่งที่อุปกรณ์ที่คุณครูผักนะครับนำมานั่นก็คือไม้หนีบผ้านะครับไม้หนีบโดยกิจกรรมที่ครูผักจะแนะนำนะครับก็อาจจะชวนคุณลูกๆนะครับพามานะครับช่วยกันทำงานนะครับช่วยคุณแม่ทำงานหน่อยนะครับอาจจะให้เริ่มจากการที่คุณแม่นะครับพาคุณลูกมาช่วยคุณแม่หน่อยนะครับ อย่างเช่นนะครับคุณแม่มีผ้าที่ตากไว้คุณแม่อาจจะชวนน้องๆมาแล้วให้น้องนะครับใช้มือเนี่ยช่วยหนีบออกนะครับเริ่มจากการหนีบออกวิธีการหนีบออกเนี่ยจะง่ายนะครับจะค่อนข้างง่ายนะครับพยายามกระตุ้นให้น้องใช้มือนะครับในการหนีบนะครับ3นิ้ว2นิ้วนะครับคุณแม่ลองจับมือน้องๆดูนะ หลายๆนิ้วได้นะครับเปลี่ยนการสลับนิ้วลองทำให้น้องๆดูนะครับช่วยกันนะครับแล้วก็อาจจะพัฒนาต่อมานะครับคือให้น้องๆเนี่ยช่วยหนีบครับ ช่วยหนีบกลับคืนไปนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืมคำชมนะครับ ว้าวทำเสร็จแล้วนะครับว้าวหนูเก่งมากเลยนะคะหนูช่วยคุณแม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับคุณแม่ก็เบางานได้เยอะเลยไว้ครั้งหน้าเราก็มาช่วยกันใหม่นะครับเราอาจจะ เพิ่ม กิจกรรมขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับอาจจะมีการช่วยพับผ้าด้วยหลังจากดึงออกเรียบร้อยนะครับ พับผ้าให้คุณแม่หน่อยนะคะนิดนึงนะครับอาจจะแค่ขั้นตอนหนึ่งนะครับให้เขาได้เรียนรู้ วิธีการขั้นตอนนะครับไปนะครับ อาจจะไม่ต้องเสร็จก็ได้เนาะอาจจะแค่1ขั้นเริ่มก่อนนะครับแค่1ขั้นเนาะแค่1ขั้นครับแล้วใช้ไม้หนีบช่วย ในการเก็บนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับสามารถฝึกเด็กได้ ทุกคนเลยนะครับที่อยู่ในช่วงวัยของการพัฒนาในช่วงแรกๆเนาะแล้วก็ในมือของเด็กๆเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะครับคุณแม่คุณผู้ปกครองต้องลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าน้องยังไม่สามารถหนีบได้นะครับเราลองถอยออกไปอาจจะเป็นกิจกรรมการปั้นหรือกิจกรรมดินต่างๆนะครับลองชวนเด็กๆมานะครับสีสันเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องเล่าจากคุณแม่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้นะครับก็หวังว่าจะ สนุกแล้วก็มีประโยชน์กับคุณผู้ปกครองมากๆนะครับก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับการพับผ้าการหนีบผ้าเรื่องง่ายๆในบ้านนะครับสามารถนำมาฝึกคุณลูกได้นะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ